สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Decaying Winter นะครับ กับอัปเดตล่าสุดที่เพิ่มมินิอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ก็ทุกคนคิดถึงกันไหมครับที่ผมไม่ได้ทำ map เนี้ยมา 2 ปีเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่ map Original มันยังอยู่นะครับ ยังไม่ถูก Roblox แบนแล้วมันก็ถูก Roblox แบนนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่วนหลายรอบมากเลยครับนะตอนนั้นนะโอเคกลับเข้าเรื่อง โดยในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเข้าไปในโลก OBLIVION นะครับ ใครที่รู้วิธีทำแล้วก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาสอนวิธีผ่านโลกนั้นนะครับ เพราะผมเองก็เล่นยังไม่ผ่านเลยนะ คือมันยากมากๆเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปรับชมวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนั้นให้เราไปตีไฟข้างทางทั้งหมด 5 เสา 3 เสาแรกจะอยู่ตรงถนนจากฐานเราไปจนถึงลานจอดฮอนะครับ เสาที่ 4 จะอยู่ด้านหลังซากยานตก และเสาที่ 5 จะอยู่ด้านหน้าปราสาทควีนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเข้าไปในปราสาทของควีน แล้วเข้าไปในซอกกำแพงที่พัง มันจะมีศพของเดสคอตนายหนึ่งอยู่ ให้เราเอามีดที่ปักศพของเดสคอตคนนั้นมา แต่ก่อนหน้านี้ให้เราฆ่าควีนก่อนนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะทำได้ง่ายขึ้น ในคลิปคือผมไม่ได้ฆ่าเพราะว่ามันมีคนอื่นฆ่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังเอามีดเรียบร้อยครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ให้เรานั้นไปตามหาวิญญาณทั้งหมด 3 ตัว ตัวแรกจะอยู่ในห้อง fan art นะครับ หรือก็คือห้องที่มีกีตาร์วางอยู่นั่นแหละ ตัวที่ 2 จะอยู่ในห้องหลังซากยานตก มันจะอยู่ด้านหลังทางที่มีไม้กั้นอยู่ แนะนำให้หาปืนมายิงนะครับ
Alert, an agent is leaving the team.
และตัวสุดท้ายจะอยู่บนกำแพงตรงมุมสุดที่อยู่ตรงด้านหลังปราสาทควีนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่สูงมากๆจนเราแทบจะมองไม่เห็น ให้หาปืนอะไรก็ได้ครับมายิง ถ้าเป็นปืนที่มีกล้องติดก็ยิ่งดีเลยนะครับ จะได้เล็งได้ง่ายหน่อย และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ให้เราไปเอาคีย์การ์ดในห้องใต้ดินใต้ปราสาทควีน ในคลิปคือมีคนไปเอาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วเอาไปเปิดห้องแลบลับใต้สะพาน จากนั้นก็เดินไปทางขวาสุดของแลบเลย เราจะเจอกับห้องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ด้านในจะมี NPC ซินที่เหมือนเขากำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง เราสามารถที่จะกดที่ตัวเขาได้เพื่อให้เขาเริ่มพิธีกรรม ก่อนที่เขาจะเอามีดกรีดคอตัวเอง และเอาตัวเองไปนอนหมดลมหายใจบนแท่นทำพิธี แล้วเวลามันก็จะเพิ่มเป็น 5 นาที ใน 5 นาทีนี้ผมแนะนำให้ไปเตรียมของเตรียมอาวุธอะไรให้พร้อม หลังจากนั้นก็เล่นไปตามปกติจนถึงเว็บ 10 และเอาชนะโยเซฟให้ได้นะครับ
Target eliminated. Area secure.
หลังจากผ่านเว็บ 10 แล้ว มันจะให้เวลาเราเพียงแค่ 30 วินาทีในการเตรียมของเตรียมตัวเตรียมอาวุธอะไรให้พร้อม ก่อนจะไปอีกโลกหนึ่ง เมื่อหมดเวลาแล้ว มันจะเริ่มเข้า cutscene ที่ผมก็ไม่เชื่อเลยว่า Decaying Winter จะมี cutscene แล้วนะ เราทุกคนนั้นกำลังจะเดินทางไปที่ยานเหมือน True Ending ก่อนที่ทุกคนจะขึ้นยานก็มีเสียงใครไม่รู้พูด บรรยากาศโดยรอบก็เปลี่ยนไป
Ah, the heavens. Precious light shine to guide our souls. Where are they now?
แล้วเราทุกคนก็เข้ามาอยู่ในโลก OBLIVION โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปสอนวิธีเข้าไปในโลก OBLIVION นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่สามารถทำวิธีผ่าน OBLIVION ได้นะครับ เพราะว่ามันผ่านยากมาก ผมเล่นมาหลายรอบเนี่ยก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับศัตรูส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นพวก Legion Cultist กับ Legion ที่เป็นผีนะครับ มาทั้งหมดเลยครับ จะทั้ง Skinner Hidden Sickler อะไรแบบนี้มีแต่ตัวที่ผมเกลียดทั้งนั้นนะครับ ไหนจะยังมีพวก Legion ตัวใหม่มาอีกนะ แค่พวกนี้สู้ก็แทบตายแล้วนะ บอสเนี่ยไม่น่าเหลือเลยนะครับ แต่ถึงผมจะบอกวิธีนะครับผ่านตัว OBLIVION ไม่ได้เนี่ย ผมยังพอให้เทคนิคนะครับในการเตรียมตัวไปยังโลกนั้นเนี่ยได้อยู่นะครับในแบบของผมนะ ก็สิ่งแรกเนี่ยที่ผมพอให้ได้ก็คือให้เตรียมพวกปืนนะครับที่ทุกคนคิดว่าแรงที่สุดดีที่สุดไปนะครับ ของผมจะใช้เป็น AKM นะครับกับ SPAS นะ ถ้าเกิดหาเจอ แต่ไม่มีผมจะใช้เป็นตัว KSG นะครับ เอามาใช้แทนกันได้ ผมจะใช้หลักๆเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่ากระสุนมันหาง่ายนะปั๊มง่ายด้วย damage ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ ถ้าเป็นปืนที่ดีกว่านี้เนี่ยคือส่วนมากมันจะไม่มีบูปินนะครับเอามาปั๊มกระสุน มันต้องใช้บูปินปืนอื่นครับที่ใช้กระสุนชนิดเดียวกันเนี่ยมาปั๊มกระสุนแทนนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมกระสุนเนี่ยมาไว้เยอะๆด้วย ผมอาจจะใช้วิธีเอาบูปินของปืนที่อยากได้เนี่ยเอามา craft นะครับ เพราะว่าปืนที่ craft เนี่ยมันจะให้กระสุนฟรีๆมานะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาปืนมาถอดกระสุน แล้วปืนนั้นอะไปย่อยทิ้งนะครับ เพื่อเอาเศษเหล็กกลับคืนนิดหน่อย แล้วก็กลับนะครับไปทำเหมือนเดิมวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจกับจำนวนกระสุนนะครับ อาวุธและประชิดเนี่ยก็แล้วแต่ครับ ถ้าอยากเล่นก็เอาไป ส่วนตัวผมไม่เอาไปเล่นครับ เพราะว่าผมไม่ชำนาญใช้อาวุธตีใกล้กับพวกนี้มาก เพราะว่าพวกเนี้ยตีทีเนี่ยก็เจ็บเอาเรื่องเลย แล้วก็ติดพิษอีกต่างหากนะ ส่วนพวกของเนี่ยก็เน้นเอายาไปนะครับ โดยเฉพาะพวกยานะครับที่เป็นเข็มหลากสีอะไรพวกนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็สำคัญเกือบทั้งหมดนะครับ กล่องพยาบาลเนี่ยถ้ามีสีแดงก็เอาไปนะครับ เพราะว่ามันนั้นฮิวเร็ว แล้วก็เพิ่มเลือดเยอะด้วยนะครับ ของที่ผมไม่แนะนำให้เอาไปคือยาแก้ไวรัสนะครับทุกชนิดเลย เพราะว่าในโลกนั้นนะเราจะไม่มีไวรัสติดตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ข้าวก็เอาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันครับ เพราะว่ามันนั้นจะไม่ทำให้เราเหนื่อยง่าย ไม่ทำให้เราตีเบา แถมทำให้เรานั้นหนังเหนียวอีกด้วยนะ ในส่วนของ perk ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น Vagabond นะครับ เพราะว่าผมต้องการความเร็วในการวิ่งเยอะๆ ส่วน Equipment เนี่ยผมจะใช้เป็น Hollow Emitter นะครับ อันนี้จะใช้แค่ตอนล่อ queen มาให้ฆ่า แล้วก็สู้กับศัตรูนะครับที่มาเป็น wave ๆนะครับ ส่วน Torch เนี่ยผมจะใช้ทั้งหมด 3 อันนะครับ อันแรกผมจะใช้เป็น Paranoid ครับ ซึ่งจะเพิ่มความเร็วในการยิง 50%ของปืนที่ยิงแบบ Semi Automatic ครับ อย่างที่ 2 ผมจะใช้เป็น Fearless นะครับ ที่จะลด damage จากปืนและระเบิดทุกชนิดเนี่ย 25% และอย่างสุดท้ายคือ Professional ที่จะลดแรงดีดปืนทุกชนิด 65% กับเล็งได้แม่นขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะใช้ตามผมก็แล้วแต่ครับไม่ว่ากัน และอย่างสุดท้ายแนะนำให้หาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ จะได้พูดคุยและวางแผนกันได้ง่าย ๆนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับที่ผมพอจะช่วยได้ครับในการให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะไปโลกนั้นนะครับ ก็เกิดใครที่มีเทคนิคอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอาวุธกับของอะไรก็สามารถมาแชร์ พูดคุยความคิดเห็นของตัวเองใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ข่าวมาว่าคนสร้าง Decaying Winter เนี่ยเขากำลังทำนะครับ map ใหม่อยู่ครับ ชื่อ Project LC ครับ ที่จะเป็น Decaying Winter นะครับเวอร์ชันรีเมคครับ ก็ถือว่าน่าสนใจดี ใครที่อยากจะติดตามข่าวอะไรพวกนี้ของ map เนี้ยก็สามารถไปนะครับผมเข้า Discord ของคนสร้าง Decaying Winter ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord เขาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันครับเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็อาจจะกลับไปทำ Grave Digger ต่อนะครับ เพราะว่าเห็นคนเนี่ยขอกันมาเต็มนะครับ เกี่ยวกับตัว Kiss Card นะ โอเค หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ